สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปัน ลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีค่าน้ำ100 บาท ของการประปานครหลวงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ สำหรับสำนักงานการประปานครหลวงหรือว่ากปน.ผู้ที่ใช้น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี
และสมุทรปราการ
ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ1ครัวเรือนต่อ1สิทธิ์ต่อ1รหัสประจำบ้านค่ะที่จะมีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนแล้วก็รับส่วนลด100 บาทนะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปากับการประปานครหลวงสำเร็จภายในวันที่ 25 มีนาคมนี้ก่อนเวลา 5 โมงเย็นก็จะได้รับสิทธิ์ในเดือนแรกเลยค่ะก็คือตามใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนเมษายนนี้นะคะ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนภายหลังวันเวลาดังกล่าวลงทะเบียนสำเร็จภายในวันที่ 25 ก่อน 5 โมงเย็นของแต่ละเดือนก็จะได้รับสิทธิ์ ส่วนลด 100 บาทสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนถัดไปโดยไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังแต่อย่างใดนะคะ ส่วนช่องทางในการลงทะเบียนมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกก็คือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของการประปานครหลวงหรือว่ากปน.และช่องทางที่ 2 ก็คือไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการประปานครหลวงเขตทุกเขตใกล้บ้านได้เลยนะคะ หากใครพบปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียนกับการประปานครหลวงแล้วเราก็สามารถติดต่อได้ที่ MEA Contact Center 1125 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโครงการต่างๆโดยเฉพาะโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเราก็สามารถสายตรงไปที่ 02-109-2345 ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆในคลิปต่อๆไปของฝ้ายด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ